กูตกใจจะกินได้ทำไมดิ
สวัสดีทุกคนผมอยู่เหลือใหม่ สวัสดีทุกคนผมอยู่ผมเกียร์คงจะเล่น Minecraft Lucky Block Sky PVP
ใช่แล้วหลังจากที่เรามาเล่นกันตั้ง1 ปีนะทุกคนเพราะอะไรเพราะไอ้บอยไม่อยากเล่น
เพราะว่าเพราะมึงขี้เกียจ
ไม่ขี้เกียจอะไรมึงอะไม่อยากเล่นโอ้โหโกหก
ไม่อยากอะไรกูเป็นคนเสนอมึงด้วยเนี่ย
อ๋อแล้วนี่นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block
เอาวะมันดูยังไงวะ
Universe อะไร Universe สักอย่างแต่ผมเป็น multi อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนั่นแหละ
ของมึงอันใหม่เหรอของมึงโกงกูเปล่ากูอาจจะกากกว่าก็ได้
โอเค มันเหมือนกันแต่ว่าของอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะใครจะไปรู้ของกูใหม่ล่าสุดแต่ของมึงใหม่เก่าแล้วเพราะมึงเก่าแล้วไงมึงกูเลยมึงเก่าแล้วกูเลยให้มึงเก่าไปเพราะมึงเก่าแล้ว
โอเค โอเค ไม่ใช่ไงก็ถึงแล้วแตกต่างกันมัน มันเห็นแก่ตัวไงอย่างนี้ดีกว่า
แหม มาพร้อมยังที่จะเปิดมาแล้วพอแล้วเปิดกล่องแรกกันเลยมากล่องแรกจะได้กันเริ่มมาหุ้ยเก่งมาว้ายโอ้ไอ้บอยไอ้นี่เดี๋ยวโอ้โหเฮ้ย
เปิดก่อนเลยเดี๋ยวกูไม่ได้เก้ง
แต่นี่มันขุดเร็วแล้วก็กระโดดสูงอ่ะวายวายยิงก็ไม่โดนว้ายเลิกสู้กันก่อนกูยังไม่ได้ของโหด
อุ้ยเปิดอันก็ดีเหมือนกันนะครับนี่
อันนี้ elite เฮ้ยบอยอยากได้บล็อกอ่ะเพราะกูอยากไปหามึงอ่ะ stone
อุ้ยขอบคุณนะทีที่ให้รักที่บอกนี้กับกูอ่ะ
มึง ไม่เป็นไรกูเพิ่งเปิดสองกล่องแน่อะไรกินอะไรว้ายกูรู้แล้วมึงกินอะไรไม่ใช่มึงแอบไปเปิดกล่องกูนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูรอไปต่อไปต่อไป
อย่ายิงกูนะ เอ้ย มาช่วยเหลือแล้วบอยเฮ้ยมาแล้วมันโดดมาเดี๋ยวเปิดให้กล่องหนึ่งอ่ะนั่นเก็บไปดิ
ขอบคุณมาก
อ๋อกางเกงสีขาวโหดอ๋อกูจำไปแล้วเฮ้ย นี่ไงพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะมันใส่แล้วโอ้ยมันใส่นอนบินไม่ได้อ่ะถ้าถามว่าไหนโหดกว่าโอ้ย ถ้าถามว่าไหนโหดกว่าโหดสีขาวโหดกว่าเพราะว่ามันบวกนี่เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ attack นั่นแหละอะไรมึงหัวเราะอะไร อันนี้เป็นหมวก elite
กูรู้สึกโชคดีที่กูได้กระบอกนี้
เอาไอ้โอ้ยบอลตีกู ไอ้บอลมาช่วยก่อนเอ้ามันลอยเหรอมันไปหามันแล้วนะ อุ้ยโอ้โหเอาอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะตายได้ว่ะ
อ่านได้แล้วเพื่อนกูจะอ่านได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน โง่เดินตกอย่าเพิ่งสู้กันขอไปละเอ้ามึงเดินมาบังกูเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
ไอ้มึงจะมึงสู้กันแต่มึงฆ่ากูคืออะไรวะ
อ๋อ กูปิดผีเอ้ยกันตีผีไม่ได้โอ้โห มันจะได้ผีเยอะเอาโล่กันวะเนี่ยโหมึงดีจริงเหรอวะไหนกูขอเปิดก่อนเลยดิ
โอ้ มาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะอ๋อนึกว่าระเบิดแต่ถ้าเปิดได้ของกล่องก็หายดิ มึงจะอ้าเล็กหนานะของกูไอ้นี่นี่ธนู elite มันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยอันนี้เป็นกางเกงสายลุงเอ้ยไม่ใช่กางเกงเสื้อเกราะโอ๊ย ทำไมมันยิงแล้วผมตายวะ
มึงยิงกูก่อนนะ
ก็ตอนแรกเมื่อกี้กูรวยนะตอนแรกอ่ะกูคือตอนแรกที่เมื่อกี้กู
เอากูเอาคืนที่มึงยิงกูตอนนี้ไง
ไม่แต่เมื่อกี้กูตอนแรกก่อนนะเอ็นเดอร์แมว
ถ้ามึงยิงกูสวนไงกูต้องเอาคืนป่ะ
อันนี้เราได้หมวกคือถ้าผมจะไม่ผิดนะหมวกที่ดีสุดเอ้ยกางเกงที่เอ้ยเกราะที่ดีสุดก็คือเกราะนั่นนะบอยเกราะสีขาวใช่ไหม
ไม่บอก
อันนี้มันบวก มันดีเลยบอกว่าต้องทิ้งหมวกไอ elite นี่ไปด้วยเอ้ยไม่ใช่หมวก elite หมวก elite บอสจำไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นกางเกง bedrock
โอ้โห
bedrock ใส่แล้วก่อแดงอันนี้ก็แดงหรือ bedrock ไม่ได้เอ้ยอ๋อ bedrock คือไก่แล้วก่อทอง
ทำไมดวง กูดีงี้วะ
เอ้ยมันต่างกันเลยกูอยากรู้กูเอา bedrock แล้วกันเอาไม่ได้บ่อน้ำไม่หรอไม่เสี่ยงโชคอ่ะ
กูตาย
อ่ะเสี่ยงโชคให้
เสียแล้วไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ไอ้อุ้ยระวังนะอุ้ย
เอ้ยตีแล้วจะตายแล้วไปเร็ว อุ้ยบอสโอ้โห อันนี้เป็นดาบ โอ้ยแล้วทิ้งดาบแต่ว่ากูไม่ได้ดาบวายไม่ตายก่อเบเตโบด้วยนะ เฮ้ยอย่ายิง อันนี้เอ้าหมวกมีแล้วอ๋อมีแล้วทิ้งไปแล้วเออบอยรู้สึกมันได้ของซ้ำๆใช่ไหมฮะ
ไม่ซ้ำนะผมได้ใหม่เลย
หรอแต่ที่แน่บอสอะเพียบเลยเนี่ยพวกซอมบี้เนี่ยโอ้ยโอ้ยมันตีรอบเดียวตายเนี่ย อันนี้ดาบอ่ะได้ดาบแล้วมึงได้ดาบยังบอย ฮะ
แล้ว damage 1,300
อันนี้ผมจำได้กาก1,300ไปเหรอ ถ้ามีดาบบริจาคกูบ้างได้ไหม
ไม่ให้อ่ะ
กูมีดาบ damage เยอะสุดแค่70เอง
เอา นอนใหม่ไปมึงเอากากไอ้กูเนี่ยแหละเวรกรรม
เขาจะไม่รู้เราว่านั้นโหดกว่ารู้กี่ออนได้ดีกว่า
ไม่รู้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 
กูสัตว์เอาโหดตัวเองให้ตัวเองโอ้ยอันนี้ไม่เอา โอ้ยไม่เอา
คราวหลังถ้าเราเปิดเลยเราต้องปล่อยฉุกกันแล้วว่าจะเลือกอันไหนก่อน
นั่นแหละอันนี้ของกูหมดนะไอ้ต้นไม้อ่ะ
เออ
อันนี้100 100ก็25เดี๋ยวเยอะกว่า
15
ใช่เหรอกูเกือบเอา25 แล้วไหมล่ะโอ้ยต้องลองบอสเดียวเลย
เออ
ก่อ bedrock กันนี้ กูตกใจจะกินทำไมดิ เป็นอะไรได้อะไร
กูได้แต่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแล้วจะกินแล้วกูตกใจเนี่ยเดี๋ยวเด็กด่าหรอกโอ้
กูรู้
เฮ้ยไอ้บอยแล้วมึงจะมาบ้ากูทำไมเนี่ย กูตาย
โอ้ยดาบมันใหญ่แล้วมันบังหน้ามึงดูดิมันใหญ่มาก
มันตีไม่ตายอ่ะเอามาตกเหวไปแล้วลงมันโอ้โห ใหญ่ทะลุ lucky block เลยอ่ะ
มันค่อยๆรวม
อันนี้เป็นออกซิเอ้ย bedrock กูมอง bedrock obsidian แหลกอะไรอ่ะทำอะไร
ดาบกันนะมึง
อ๋อมันยังไม่ตายเหรออ๋อ bedrock กูมีนี่ป่ะ
มันค่อยๆลง
ยังลงอยู่เหรออ๋อยังลงอยู่ว้าย
เดี๋ยวนะ
อย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ
อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะไม่กอนกองควายมันจะกองนะ
แล้ว ถ้ากองมึงหายวันนี้กูต้องทำยังไงอ่ะอันนี้800อันนี้เยอะกว่า
ต้องเสกใหม่เลย
ไปทำกล่องใหม่เองนะกูเกลียดทำไปแล้ว
ทำกองใหม่กูจะเสกเป็นบล็อกเลย
โอ้โหเดี๋ยวถ้ากูได้มาเดี๋ยวกูร้องมันแน่เลย อันนี้300 เอานี้ดีกว่า
ของมึงไม่ได้ของกูมันเป็นเฉพาะนะของกูเสกมาทั้ง30อันนะ
อันนี้เป็นเกาะสายรุ้งแล้วมึงไม่เอา dungeon เหรอฮะ
ดันเจียนมันมีอะไรวะตอนนั้นเราไปดูมันก็ไม่มีอะไรปะวะ
ก็ไม่มีอะไรไง
เออแล้วจะเอาอะไรวะ
นั่นไงมีหมาเห่าหมาบอกให้ไปดูเฮ้ย
ไอ้เพชรน่ะเอาไม่ใช่เพชรน่ะ
อ๋อเกาะสายรุ้งในกากูจำได้กูไม่เอา โอ้
ไอ้เปล่ามึงจำผิดหรือเปล่า
โอเค ไม่ผิดมาเดี๋ยวถ้าไอ้บอยมันอย่างนี้เราก็ต้องรีบเปิดทุกคน ฮะอ๋อ กางเกงนี่เหรอที่ โห เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้เรายังไม่เคยได้นะบอยไหนเดี๋ยวพี่พิมพ์หามันก่อน
ฮะ
อันนี้เรายังไม่เคยได้เลยกางเกงสีม่วงเนี่ยหรือเคยได้แล้วเนี่ยสีม่วงเนี่ยไม่ใช่อันนี้มันจะดูแบบใหญ่ๆอวบๆหน่อยอ้วนๆน่ะ
อะไร ไหน เอออาจจะยังไม่เคย
เนี่ยอันเนี้ยดูดิใหญ่ไหมกางเกงใหญ่ไหม
เออก็ใหญ่
เฮ้ยเป็นกางเกงที่โหดมากๆมากๆมากๆอ่ะดูดิเอ้าก็ตายไม่ตายดีกว่า
ใหญ่
โอ้โห
อี
อะไร มึงขึ้นมากูนี่หมายความว่าไง
บัก
ไหนถอดก่อน
มึงจะตีทำไมวะกูอยู่ของกูดีๆอ่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้พวกเราเสกกล่องคืนเนาะแต่ของก็เสกทีหลังนะมาเริ่มต่อซึ่งของบอยเนี่ยเดี๋ยวบอยว่าบอยจะเปิด30กล่องเองใช่ไหม
หนึ่ง ใช่
เออแต่ของผมมันเหลือประมาณนี้อ่ะมึงมีนับได้เหรอเดี๋ยวเปิดบอสเอ้ยเปิดซอมบี้ก่อนโอเคมา เดี๋ยวโอ๊ยคือไอ้คือผมเสียนั้นไปแล้วว่ะไอ้กางเกงสุดโหดของผมอ่ะไม่รู้ว่าจะเสกแล้วมันจะมีเหมือนเดิมหรือเปล่าอ่ะพวกไอ้บอยอ่ะโอ้โหทำเกม
เพราะกู
ไอ้บอสอีกแหละก็เพราะมึงเกม bug อ่ะถ้าไม่ bug มึงก็แบบไม่ต้องไปเสกโลกใหม่แล้วไหมหรือพูดไม่จริง
แหมคนตีกู what the fuck
เอาอะไร what the fuck ได้อะไรเฮ้ยปืนเฮ้ยเดี๋ยวนะบอยไม่เคยได้ปืนไม่ใช่เหรอ โห กู โอ้โห ปืนทำไมปืนไม่หมดเลยอะเราไม่เคยได้ปืนใช่ไหมบอยอะไร ก่อทำไม
มึงเคยเห็นมั้ย
ก็ก่อนี่แหละที่กูบอกกับไอ้นั่นแหละอันเดียวกับไอ้นั่นเลยกับรองเท้าเลยไอ้กับไอ้กางเกงเลยอันนี้แหละเดี๋ยวถ้าผมหากางเกงแล้วไม่ได้เดี๋ยวบอย drop ไอ้เสื้อแล้วไม่กูคืนได้นะเพราะมึงทำแบบต้องกูมาเสกโลกใหม่นะฮะ เฮ้ย
ไม่ก็เป็นคนตีกูเองกูไม่ให้
โอ้โหแต่กูเห็นไอ้ดาวนี่สนิทกูฟินทุกทีเลย
เอาดีเพื่อน
แล้วมาเกิดในโลกกูก่อตัวเองก็พี่อะฮะ
ให้กูช่วยเปิดเปล่าให้
ไม่ต้องมึงกลับไปก่อมึงเลย อ่ะอันนี้
เกิดนี่เพราะมึง spawn point กูอยู่ที่นี่
จะมาก่อกูทำไมไปก่อด้วย
เมื่อกู spawn มัน spawn ดูต่อยแม่งเลยแม่ง
ชอบเวลามันหัวร้อนวะ
ดูต่อยแม่ง
มึงยิงกูเหรอมึงยิงกูเหรอไอ้เกส
กูไม่สนแล้วมึงมาดิ มาบอกกูเลย
เดี๋ยวมึงก่อน
มึงมาดิ
กูบอกไว้มาก่อนมึงไอ้เกสดิ
แม่ง
อันนี้เป็นรองเท้าว่าฟังกูเปิดรู้แล้วกูเปิดเอาแล้ว มึงมาแล้วกูเปิดกูไม่เกี่ยวนะบอย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดรู้แล้วเพราะว่าไอ้บอยบอกกูเปิดช้าใช่ไหมกูเปิดรู้เลยเออพอเต็มไงบอยเนี่ยสมเต็มไงโอ้
ลงอีกลงอีก
โหกูแตกมา ซึ่งเราที่สังเกตนะคือไอ้กล่องเนี่ยมันจะเหลือพวกกล่องบอสใช่ไหมบอยนั่นแหละ
อ่าฮะ
อ่ะฮะ โอ้ยในบอยช่วยกูเปิดไม่มาล่ะที่กูอยากต้องการให้มาไม่มานะ
มึงเคลียร์ อย่าเอาเคลียร์บัฟไปกูไม่อยากทำคิว
เอ้ากูอะ
กูเวลาต่อว่ากูจะบัฟ
เดี๋ยวก่อนกูต้องตีผีเนี่ยอ่ะโอเคต้องมานั่งเคลียร์บ้านมันอีกทุกคนเฮ้ยทำไมไม่เป็นแล้วไง
มึงอยากเคลียร์บัฟเปล่างี้ด้วย
อ่ะพี่มาแล้วมาโอ้ยซอมบี้กูขอร้องมึงเลิกมาเดี๋ยวมีน้องบอกพี่ไม่ปิดเกมไอ้นั่นแบบเป็น peaceful ล่ะเออถามว่าจริงมันก็จริงอ่ะกูแบบ peaceful แล้ว จะได้เปิดสบายสบายหน่อย ว้ายกูตกใจนี่ไอ้บอยทีพีมาได้ของเขา อันนี้อ่ะขอเลือกของก่อนมาหมดแล้วมาทีแล้วก็ไม่เลือกของเลยบอย อันนี้สอง อันนี้มัน500 rate ก็คือถึงเนื่องไม่ใช่เหรอแต่นี่มันแค่70 rate เออ70พอแล้วมัน damage เยอะกว่าอ่ะ เอาไหนอีกดีวะ กางเกงเอ๊ะสีม่วง อันนี้มึงเลือกของอยู่เหรอ
รอมึงอ่ะ
อ๋ออ่ะแล้วไม่เลือกของเหรอ
น่าเป็นว่ากูมีของที่โคตรฟูละ
บอยมึง drop เสื้อทำไมกูดิพวกกูเปิดไม่ได้กางเกงแล้วคุณโหดของกูอ่ะมึงต้องมาคืนกู
แล้วมันคืออะไรมึงเป็นคนตีกูให้เกมบักเอที
เอาก็ใครจะไปรู้ล่ะไม่รู้แล้วกลับไม่ผิด
เอากูก็ไม่ให้กูก็กูไม่ผิด
ไม่รู้แล้วกลับไม่ผิด อ๋ออันนี้เหรอ อันนี้มัน800ไงแต่นี่มัน
ง่ะ
มึงหาอะไรล่ะกูเดินหาก่อนอันไหนวะ
ง่ะ ง่ะ
สรุปคือมันไม่ drop ไปทุกคน อ่ะธนูอันนี้เท่าไหร่ อันนี้จะโหดกว่าสีม่วง นี่ไงโหดจริงด้วย30,000พร้อมแล้วพร้อมยัง
จะใส่ชุดนั้นใช่ไหม
ใส่ชุดไปเลยก็ได้เต็มตัวไปได้เพราะเราจะได้รู้ไงเสมอหรือไม่เสมอ
เอาละ
พร้อมแล้วก็มาเลยย่า ยังไง อ้าวไม่อันนี้ค้างเหรอ กูยิงรอบเดียวค้างเลย
อีกทำไม
กูจะยิงเหรอมันค้าง
เอาไป
โอ๊ย
แล้วก็ค้างไปแล้
โอ้ โห ยังกูรออยู่ข้างบนกูยังไม่ตกโอ้โหกูตกทีนี้มาก่อนเอาค้างอ๋อบอย
ว
หัวใจกูหายไปแล้วหัวใจที่กูมีให้มึงอะหายไปแล้ว
ของกูก็ตอนถ้าสู้กันถ้ากูตายก็คงหาย
เออของมึงไม่หายของมึงหายไหม
กูไม่หายเลยกูเต็มเลย
อ๋อแต่เลือดกูหาย ว้าแล้วกูตกท้องฟ้ารัวเดี๋ยวกูถอดก่อนนะ ปุ๊บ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 มึงตีกูมา โอ๊ยเดี๋ยวกูตกฟ้าแล้วตาผมตีบอยบ้างมึงอยู่ไหนขอลองตีหน่อย บักไหม
ไม่บัก
ไม่บักเหรอ อ๋อ อันในบอยลองถอดก่อนดิอ๋อไม่แพ้งั้นเอาไงอ่ะแต่กูบักอ่ะหมายความว่าไงคือกูตายเหรอ
ก็มึงแพ้ไงเลือดหมดแต่เลือดก็เลือดมึงหมดแต่เลือดกูไม่หมด
อ่ะก็ได้งั้นผมแพ้ไปก็ได้โหกูเปิดตั้งนานเพื่อแพ้นะโอ้ยโอเคผมแพ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็สำหรับคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่องมืออยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้า bye
ไม่เปิดแล้วลอยฟ้ามึงแนะนำกูทำไมเนี่ยเฮ้ย